สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหัวอกแม่ใจสลายลอยกระดูกเสี่ยบีเอ็มส่งลูกชายครั้งสุดท้ายจากกรณีที่โลกออนไลน์ได้มีการแชร์ไลฟ์สดเมื่อหญิงสาวชุดแดงหรือนางสาวเมฆสวรรค์แทนรัตน์อายุ 18 ปีที่นั่งรถมาด้วยได้ตะโกนยุยงให้นายสุรภักดิ์ภูชัยแสงคนขับ BMW ขับรถซิ่งฝ่าฝนจนเกิดเหตุดับสลด3ศพและต่อมาเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งเมื่อนายสุชาตินาคบางไทรผู้ที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกันและเคยถูกดำเนินคดีม.112 มากับนายสุรภักดิ์นั้นได้ชู3นิ้วเสนอตั้งอนุสาวรีย์เชิดชูสุรภักดิ์นักโทษคดีม.112 ผู้ชนะอย่างบริสุทธิ์ณวัดนาสวรรค์บ้านคำแคนตำบลนาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬในวันทำการฌาปนกิจสุรภักดิ์การทำพิธีเป็นประเพณีของคนภาคอีสานโดยมีการจุดประทัดเพื่อส่งเสียงเพื่อขอทางนำวิญญาณไปสู่สวรรค์ล่าสุดแม่ชราร่ำไห้หัวอกสลายลอยกระดูกสุรภักดิ์ส่งดวงวิญญาณลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายณวัดหายโศกจังหวัดหนองคายโดยหลังพิธีลอยอังคารเสี่ยบีเอ็มแม่ชราได้นั่งน้ำตาคลอจะร้องไห้จนทางด้านครอบครัวเข้ามาปลอบให้กำลังใจอีกด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ